สวัสดีครับ กับผมนายเอกรินทร์ บุญจันทร์ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับห้าเลขที่เจ็ดครับ อันนี้เราก็จะมาอ่านเรื่องสอนคนเก่งนะครับ การสอนให้คนเก่ง ถ้าดูเฉพาะบางแง่บางมุมอาจเห็นว่าดี ว่าสอดคล้องต้องกับสมัยเร่งพัฒนา แต่ถ้ามองให้ถี่ถ้วน รอบด้านแล้วจะเห็นว่าการมุ่งสอนคนให้เก่งเป็นเกณฑ์ อาจทำให้เกิดจุดบกพร่องต่างๆขึ้นในบุคคลได้ไม่น้อยที่สำคัญก็มี ข้อหนึ่ง บกพร่องในความคิดพิจารณาที่รอบคอบและกว้างไกล เพราะใจร้อนเร่งจะทำการให้สำเร็จโดยเร็วเป็นเหตุให้การงานผิดพลาดขัดข้องล้มเหลว ข้อสอง บกพร่องในความนับถือและเกรงใจผู้อื่น เพราะถือว่าตนเป็นเลิศ เป็นเหตุให้เย่อหยิ่ง มองข้ามความสำคัญของบุคคลอื่น และมักก่อความขัดแย้งทำลายในอภัยไมตรีจิตมิตรภาพ ตลอดจนความสามัคคีระหว่างกัน ข้อสาม บกพร่องในความมัธยัสถ์เพราะพอเหมาะพอดีในการกระทำทั้งปวง เพราะมุ่งหน้าแต่จะทำตัวให้เด่นในให้ก้าวหน้า เป็นเหตุให้เห็นแก่ตัวเอาตัวเอาเปรียบ ข้อสี่ บกพร่องในจริยธรรมและความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เพราะมุ่งแต่จะแสวงหาประโยชน์เฉพาะตัวให้เพิ่มพูนขึ้น เป็นเหตุให้ทำความผิดและความชั่วทุจริตได้โดยไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือน ต่อไปอ่านลักษณะของคนน่ารักนะครับ ลักษณะคนที่ดี ลักษณะ ผมก็จะมาอ่านเรื่อง ลักษณะของคนน่ารัก อ่านร้อยกรอง ลักษณะคน ดีที่น่ารัก มิมิใช่ จะต้องสวยรวยยิ่งใหญ่ หรือ ตำแหน่งสูงเด่น จนเห็นไกล แต่ขอให้เพียงมี สี่ประการ หนึ่งคือไม่อวด ดี ว่ามีเด่น อาจปิด เร้นความยิ่งใหญ่ไม่กล้า ไม่กล่าว ชาน สองไม่พูด มากจนคนรำคาญไม่พูด พาลพูดออกไปนอกทาง สามอ้อ อ้อมน้อมถ่อม ตนคนเห็นค่า มีสัมมาคารวะไม่ ไม่ด่าง ด้าง สี่รู้จักผ่อน สั้นผ่อนยาวห่าง ไม่ขัดง้าง รู้วิธีประนีประนอม ทั้งสี่ข้ออยู่ที่ไหนใครก็รัก อยากรู้จักเป็นมิตร สนิทถนอม ดังมา ดังมาลีสีสวยรวยกลิ่นหอมกลิ่นล้อม แต่ต้องพร้อมทำ สิ่งอย่างจริงใจ จริงจัง ขอบคุณครับ